อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาเออสอนไอ้ โปรล่องหนนะครับอ่าเป็นของ พี บี ไทยนะครับอ่าอย่างที่บอกไว้นะครับผมแบงค์สัตว์โปรนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็มาสร้างด่าน หอสมุดแล้วก็ สแกนโค้ด หอสมุดนะครับหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่าได้โค้ดออกมานะครับ วิธีการทำล่องหนนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปนะครับ ดูบรรทัด C O เฮ้ยพูดผิดครับ C ศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับเนี่ยนะครับดู อ่าเราไม่ต้องสนใจครับ เราสนใจตัวนี้ครับนี่ หนึ่ง บี หนึ่ง บี นะครับ หนึ่ง บี กับ หนึ่ง บี นะครับ อ่าแค่นี้ก็เราก็ได้วิธีล่องหนแล้วครับ แล้วก็ ไปหาห้องเล่นก่อนเลยครับ เราเราต้อง นี่ครับพอตายพอตายครบสองครั้งแล้วก็ มาตายครั้งที่สามครับไม่งั้นก็ฆ่าตัวตายก็ได้ครับอ่ะ ฆ่าตัวตายก็ได้ ครับผมโค้ดที่เราจำไว้ก็คือ หนึ่ง บี นะครับเฮ้ยเฮ้ยจะพึ่ง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงครับ โอ้ไม่ทันครับเอาใหม่นะครับ นี่ครับตัวเลขกับพิวพิวเนี่ยตัวที่เราจะแก้นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ อ่าโอเค ใส่ หนึ่ง บี ไปนะครับ หนึ่ง บี อ่า ตัวนี้ก็ หนึ่ง บี โอเค จากนั้นเสร็จสิ้นครับล่องหนครับ อ่า ดูครับ อ้าวไม่เห็นละไม่เห็นไอสัตว์ไอสัตว์มึงไม่เห็น อ่าเห็นไหมครับมันมองไม่เห็นเราครับเนี่ย เห็นไหมอ่าชัดเจนครับ เน็ตผมจะแหลกนิดนึงเน็ตช้านะครับอ่า ยังไงก็ สอนเพียงแค่นี้แล้วกันครับอ่า เดี๋ยวไว้ โปรอื่นเดี๋ยว ไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะสอนต่อนะครับอ่าโอเคครับ